จำแทบไม่ได้ นิโคล เผยโฉมหลังศัลยกรรมครบ1 เดือนทำสวยในวัย 51 ปี ทำเอาแฟนๆ ตื่นเต้นไปด้วยเลยหลังจากที่นักร้องคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนิโคล เทริโอตัดสินใจบินไปศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี ซึ่งปกตินิโคลถึงแม้จะอยู่ในวัย 51 กะรัตแล้วแต่ก็ยังสวยหน้าแบ๊วหน้าเด็กอยู่แล้ว โดยล่าสุดนิโคลได้เปิดหน้าให้ชมหลังจากเพิ่งไปศัลยกรรมใบหน้ามาได้ครบ1 เดือนพอดีเรียกว่าแว็บแรกแทบจำไม่ได้จริงๆว่าเป็นนิโคลเพราะหน้าเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดทั้งตาและจมูก ซึ่งนิโคลได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ครบ1 เดือนหลังทำศัลยกรรมย้อนวัยครบชุดกับคุณเอและโรงพยาบาล ยังบวมอยู่นะคะฝากติดตามนะคะ1 month after surgery still some swelling looking forward to complete recovery nana hospital thaisurgery นี่แค่1 เดือนยังเริ่มเห็นความสวยมากขึ้นขนาดนี้รอเข้าที่เมื่อไหร่นิโคลเทริโอต้องสวยมากแน่ๆ รอชมกันได้เลยจ้า